สวัสดีครับ ผม Eiji Gaming นะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องสบู่ที่มันหมดอายุแล้วนะครับ คือแกะแล้วแหละ เออ แกะแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีหั่น คือแบบเป็นสามวิธีหั่น เออ ว่าวิธีไหนมันจะดีสุดนะครับ สบู่ที่เราจะมาทดลองอันนี้วันนี้นะครับ กล่องขาว บอกให้ว่ากล่องขาว นี่ อันนี้ อันนี้ กล่องขาว โอเคนะ กล่องขาวนะ แล้ว อ่ะ นี่หน้าตาสบู่ก็เป็นแบบนี้เลย นี่อันนี้มันมันมันขึ้นแบน นี่ด้านหลัง นี่ว่างว่า นี่อันนี้ วิธีแรก คือจริงๆอ่ะกลิ่นมันหอมมากเลยนะ อันเนี้ยเห็นไหมมันยังมีอยู่นะมันแต่มันหอมมาก มันหอมแบบหอมมากๆเลย คือแบบหอมมาก หอมแบบหอมมากเลยอะอ่ะ ซึ่งมันหอม แต่เราจะเอามาหั่นมันให้มันขาดครึ่ง วิธีแรกครับ นี่ดินสอ เราจะทำให้มันเป็นหน้าด้านหลังนะ เอามาแล้วก็ดินสอมาจิ้มปัง อือหือ เป็นรูเลยครับ รูแรก สภาพดินสอยังคงปกติอยู่ หรือเปล่าไม่รู้ปัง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  นี่ ถามว่าทะลุไหม ทะลุอยู่นะทะลุอยู่นี่ทะลุอยู่ ปัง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  ปังปังปัง ปัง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 นี่ ได้มาเป็นรูแบบนี้แล้วก็มาหั่นครับ แล้วมันต้อง เจาะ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  เจาะ เจาะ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  เราหั่นได้แล้ว วู้ ส่วนสี่หั่นได้แล้ว เราจะทำให้มันเป็นสี่ส่วนกันนะครับ แต่ว่าไหนที่มันทำได้สองส่วนก็ก็ได้นะครับ เพราะว่าผมไม่ก็ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น ส่วนที่สอง โอเค อีกส่วนหนึ่งเราใช้มือบีบไปเลยก็ได้มั้ง อืม โอเค ได้แล้ว นี่เป็นไงสวยไหม ในกล้องอาจจะสวยแต่ในชีวิตจริงอาจจะไม่สวย อ่ะ วิธีถัดไปวิธีนี้น่าจะมี น่าดูนะครับ ไม่รู้ว่าเขาทำกันหรือเปล่า กรรไกร ตัดสบู่ กรรไกร สบู่อันเดิมนะครับ นี่ จะไม่เอากรรไกรมาฉีกเลย นิ้วหนู แต่จริงนะวิธีเนี่ยมันดูแปลกมาก วิธีเนี่ย คือไม่คือมันตัดยากวิธีเนี่ย ตัดยากมากๆโอ้ ตัดยากมากเนี่ยกรรไกรก็เลอะจะต้องเอาไปล้าง โต๊ะก็เลอะอีกเนี่ยเออคอนเทนต์นี้ ต้องเอาไปล้างหลายอย่าง เราหั่น เราตัดสองด้านแล้วกันนะ แล้วเนี่ย คือที่ต้องเปลี่ยนนิ้วตัดเนี่ย ไม่ใช่อะไรนะ คือมันตัดยากมาก แล้วมันปวดมือปวด นิ้วมากเลย แล้วคือมันลื่นผมจะใช้วิธีเจาะปังปังปังแทน ทำรูเหมือนดินสอ แล้วเราก็จะเลื่อยเหมือนคัตเตอร์ อืม เพราะว่าวิธีตัดแบบนั้นอะตัดแบบปกติที่คุณทำอะแบบเนี้ย มันทำยากมาก นะครับ อ่า ตัดออกมา แค่นิดเดียวก็ได้แล้ว นี่ได้แล้วแล้วสบู่หัดเป็นสองสั้นไหม ดึงง่ายมากเลย ฟินฟิน <laughs> อันนี้คือง่ายมากเลยนะ อีกวิธีหนึ่งที่อันนี้น่าจะยากสุดเลย คืออะไรรู้ไหม ดาบพลาสติก <laughs> ดาบพลาสติกนี่เอง นี่เราจะมาเริ่มหั่นเลยนะครับ อันเดิม ที่เดิม แต่นี่ขอไม่โชว์ให้ดูนะ เพราะว่าดาบมันใหญ่ ใหญ่แบบใหญ่มาหั่นเลย เขาใช้คำว่าใหญ่มาหั่นกันไหม อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวผมทำลายแบนก่อน ทำลายหน้าแบน ทำลายหน้าแบนจะได้โชว์ได้ มันจะได้ไม่โชว์แบน หั่นแบบ มีด ฟึงฟึงฟึง นี่แล้วก็หั่นหั่นหั่นนะครับ นี่ อืมอืม หั่นปัง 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 ปัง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  ปังโคตรยากเลยวิธีเนี่ย เอาจริงนะผมว่าผมต้องใช้เวลาหลายนาทีในการทำ แต่เดี๋ยวผมจะคูณสอง speed ให้นะครับ ในการทำเนี่ย อืมเดี๋ยวตัดต่อเลย <laughs> ทำคนเดียวไม่ได้มีใครช่วยนะครับ
ตอนนี้คือผมเอาสบู่ไปถูกับดาบเฉย สบู่ไปถูกับดาบ มันช่วยไม่ได้
ได้ หั่นหั่นหั่น คือเอาจริงนะตอนน่ะ เมื่อยแล้ว ใช้ปลายแหลมของดาบดีกว่า ถึงแม้พลาสติกแต่มันก็แหลมอยู่นะ ตอนเนี้ยเมื่อยมากเพราะว่าดาบมันหนัก เนี่ยทุกคนดู <laughs> มีปอกดาบด้วย เฮ้ยปอกดาบยังอยู่ตรงโน้นเดี๋ยวผมไปหยิบปอกดาบมาให้ดู นี่ปอกดาบปึ้ง แต่ผมไม่ได้ถือนะ ผมเอาแค่ดาบแต่ดาบอย่างเดียวก็หนักแล้วอะ เบิ่งและคือตอนเนี้ยจับยากมาก สบู่มันเลอะดาบ เออ อืม โอ้ อันนี้ไม่ได้หนัง acting นะครับ อันนี้ก็คือผมทำจริง เหนื่อยจริง ออกแรงจริง ไม่ได้ acting นะครับ ไม่ได้ acting อืม ที่เห็นผมไม่ค่อยขยับดาบเลยเนี่ย เพราะว่าอะไรรู้ไหม เนี่ย นี่คือสิ่งที่ผมทำได้ แล้วคือตอนเนี้ย เกือบจะหั่นได้แล้ว ไม่ได้ acting นะ เพราะว่ามัน ดาบมันลื่น ก็ที่เห็นขยับช้าๆเนี่ยคือ ดาบมันลื่นนะครับ เสร็จสักที นี่ ทำได้แล้ววู้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย